นักรบกรมธรรม์พอดแคสต์เปลี่ยนตัวแทนสายถึกให้เป็นนักรบสายเทค เคยรู้สึกไหมครับ ว่ารายได้ของเรา มันเหมือนการวิ่งอยู่บนล้อแฮมสเตอร์ เดือนไหนวิ่งเยอะก็ได้กินเยอะ เดือนไหนป่วย เดือนไหนหรวดไฟ ก็แทบไม่มีอะไรจะกิน ความรู้สึกที่ไม่มั่นคง ที่ต้องล่าเหยื่อทุกเดือนเพื่อความอยู่รอด แม่งโคตรกดดันเลยใช่ไหมครับ วันนี้พี่หมีจะมาโยนแบบแปลนการสร้างสะพานเพิ่มให้คุณอีก สี่ เส้น เราจะมาเปิดโปง ห้า โอกาสในการสร้างรายได้ของตัวแทนยุคใหม่ ที่ใช้ Content Marketing ฟังให้จบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การสอนหาเงินเพิ่ม แต่มันคือการเปลี่ยนสถานะของคุณจากตัวแทน ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจบนโลกออนไลน์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถ้ำหมี นักรบกรมธรรม์พอดแคสต์ถ้ำที่จะเปลี่ยนตัวแทนสายถึก ให้เป็นนักรบสายเทค เอาละครับ วันนี้พี่หมีจะมาอัปเดตแผนที่ขุมทรัพย์กันใหม่ ให้มันใหญ่กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม คนส่วนใหญ่คิดว่าตัวแทนมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียว นั่นมันความคิดของตัวแทนยุคไดโนเสาร์ครับ นักรบสายเทคอย่างเรา มีโอกาสสร้างรายได้ถึง ห้า ทาง มาดูกันทีละข้อ โอกาสที่ หนึ่ง ค่าคอมมิชชั่นที่ถูกอัปเกรด หรือ Supercharge Commission อันนี้คือฐานทัพหลักของเรา คือเส้นเลือดใหญ่ แต่ Content Marketing มันไม่ได้แค่ทำให้เรามีค่าคอม แต่มันอัปเกรดค่าคอมของเราให้มาจากลูกค้าคุณภาพสูง ที่ทำงานด้วยง่ายกว่าเดิมร้อยเท่า คุณลองนึกภาพตามนะ ตัวแทนสายถึกต้องวิ่งหาลูกค้า สิบ คน โดนปฏิเสธไป เก้า เพื่อจะปิดได้ หนึ่ง เคส เหนื่อยชิบหาย แต่นักรบสายเทคที่ทำคอนเทนต์เขาทำคลิปวิธีลดหย่อนภาษีฉบับสมบูรณ์ หนึ่ง คลิป มีคนดูเป็นหมื่น และมีลูกค้าที่ใช่ที่กำลังปวดหัวเรื่องภาษี สิบ คน ทักเข้ามาหาเองว่า พี่ครับ ช่วยวางแผนให้หน่อย อัตราการปิดการขายแม่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เพราะลูกค้าเชื่อใจคุณมาจากคอนเทนต์แล้ว เขาเห็นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้ว นี่คือรายได้ด่านแรกที่มั่นคงและเหนื่อยน้อยลง โอกาสที่ สอง รายได้จากอากาศธาตุหรือ Ad Revenue นี่คือสิ่งที่ตัวแทน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง พอคุณทำคอนเทนต์ดีๆ ลงแพลตฟอร์มอย่าง YouTube หรือ Facebook แล้วมีคนดูเยอะๆ แพลตฟอร์มแม่งจ่ายเงินให้คุณเฉยเลยเว้ย เขาเรียกว่า YouTube Partner Program หรือ Facebook Ad Breaks มันคือการที่คุณได้เงินจากค่ายอดวิว เหมือนคุณเปิดสถานีทีวีของตัวเอง แล้วมีแบรนด์ต่างๆ มาลงโฆษณาคั่น เงินมันลอยมาจากอากาศ แค่เพราะคุณให้ความรู้กับคน ช่องยิ่งโต เงินยิ่งเข้า เป็น Passive Income ที่แท้ true โอกาสที่ สาม ค่าสปอนเซอร์จากแบรนด์ หรือ Brand Sponsorships พอช่องของคุณโต มีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนที่เป็นกลุ่มคนรักการเงินการลงทุน ตอนนี้แหละ คุณจะกลายเป็นสื่อที่มีพลัง แล้วจะมีแบรนด์การเงินอื่น ๆ วิ่งเข้ามาหาคุณเอง พี่หมีครับ ช่วยพูดถึงกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ตัวใหม่ของเราในรายการหน่อยได้ไหมครับ รีวิวแอปเทรดหุ้นเราหน่อย ฝากโปรโมทบัตรเครดิตใบนี้ให้หน่อยครับ เงินก้อนนี้บางทีแม่งเยอะกว่าค่าคอมทั้งเดือนของคุณอีกนะ เพราะฐานแฟนคลับที่เชื่อใจคุณคือขุมทรัพย์ที่แบรนด์อื่นยอมจ่ายเงินเพื่อเข้ามา จากตัวแทน คุณกลายเป็น Influencer ด้านการเงินไปแล้ว โอกาสที่ สี่ การเป็นวิทยากร หรือ Speaker Trainer นี่คือการยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้น เพราะคนในวงการเห็นว่าคุณเก่งจริง ทำออนไลน์สำเร็จจริง ไม่ได้โม้ บริษัทอื่น ๆ ทีมอื่น ๆ หรือแม้กระทั่งสถาบันการเงิน จะเชิญคุณไปเป็นวิทยากร เชิญคุณพี่หมีมาบรรยายหัวข้อ การตลาดออนไลน์สำหรับตัวแทน สอนทีมเราใช้ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์หน่อยครับ ทีนี้แหละ คุณไม่ได้แค่พูดให้คนฟังฟรี ๆ แล้ว คุณพูดหนึ่งชั่วโมงได้เงินหลายหมื่น เท่ชิบหาย นี่คือการเปลี่ยนจากผู้เล่นมาเป็นโค้ช เปลี่ยนจากคนทำมาเป็นคนสอน และโอกาสสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด โอกาสที่ ห้า ขายสินค้าของตัวเอง หรือ your own products และนี่คือ end game คือการสร้างจักรวรรดิของตัวเอง คุณไม่ได้แค่สอนฟรี แต่คุณเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณมีมาสร้างเป็นสินค้าที่จับต้องได้ อาจจะเป็นอีบุ๊ก ร้อย prompt เอ ไอ สำหรับตัวแทน เวิร์กช็อปสอนยิง ad Facebook หรือแม้กระทั่งคอร์สออนไลน์ เหมือนที่พี่หมีทำคอร์ส เปลี่ยนตัวแทนสายถึกเป็นนักรบสายเทคนี่แหละ นี่คือรายได้ที่ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอใครจ้าง คุณสร้างเอง ขายเอง รวยเอง และช่วยเหลือนักรบคนอื่น ๆ ได้อีกมหาศาล สรุปนะครับ นี่คือ ห้า สะพานสร้างรายได้ หนึ่ง. ค่าคอมมิชชั่นที่ถูกอัปเกรด สอง. ค่ายอดวิว สาม. ค่าสปอนเซอร์ สี่. การเป็นวิทยากร และ ห้า. สินค้าของตัวเอง นี่คือเส้นทางจากตัวแทนสู่ครีเอเตอร์สู่ Influencer สู่เทรนเนอร์ และจบที่เจ้าของธุรกิจ คนที่ช้าที่สุด คือคนแรกที่จะตาย อย่าเป็นคนนั้นครับ และถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วไฟลุก รู้สึกว่าฉันไม่อยากมีรายได้แค่ทางเดียวอีกต่อไปแล้ว และอยากจะเริ่มต้นสร้างสะพานเส้นที่ สี่ และ ห้า ที่ทรงพลังที่สุด พี่หมีเปิดคอร์สออนไลน์รุ่นล่าสุด เปลี่ยนตัวแทนสายถึก เป็นนักรบสายเทค ที่จะสอนให้คุณใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือ เอ ไอ มาสร้างคอนเทนต์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างธุรกิจของคุณเอง ใครพร้อมจะอัปเกรด พิมพ์คำว่า สนใจมาในคอมเมนต์ หรือทักแชทเพจ นักรบกรมธรรม์ได้เลยครับ ที่นั่งมีจำกัดนะ เพราะพี่หมีดูแลใกล้ชิด สวัสดีครับ
นักรบกรมธรรม์พอดแคสต์เปลี่ยนตัวแทนสายถึกให้เป็นนักรบสายเทค